ผมก็ จะต้องคุยถึงเรื่องการจัดงานนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะมี พันธมิตรนะครับที่ร่วมงานสัตว์น้ำไทยอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยครับรวมทั้งภาครัฐด้วยเนี่ยนะรวมผมด้วยเป็นแปด องค์กรด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะให้สี่นะครับ เราจัดในสโลแกนนะครับนะ Thai Aqua Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับจัดวันที่ สอง สาม สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในสโลแกนที่บอกว่าอนาคตสัตว์น้ำไทยงานมานะครับ มีเกษตรกรเข้าร่วมงานเนี่ยนะครับ รวมเนี่ยสามวันประมาณ สี่พัน คนนะครับ มีบูธมาร่วมจัดงานกับเราเนี่ยประมาณ ห้าสิบ นี้เราไม่มีการถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านเกษตรกรทุกท่านที่อยากรู้ว่า อนาคตสัตว์น้ำไทย นะครับ นะแต่ครั้งนี้เราจะพูดถึงอนาคตว่าอนาคตสัตว์น้ำไทย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะตั้งแต่เดือนธันวาคมห้าสัตว์น้ำด้วยกันนะก็มีกุ้งขาววานาไมกุ้งกุลาดำ ครับปลากระพงปลานิลแล้วก็ปูทะเลนะครับ
น้ำไทยนะครับ คุณสมประสงค์เนตรทิพย์นายกสมาคมกุ้งตะวันออกไทยนะครับ คุณสุทธิมหาเรานายกสมาคมผู้ผลิตปลาทะเลไทย ซึ่งเป็นประธานการจัดงานในครั้งนี้นะครับทั้งสี่นะครับ คุณสุภาพตะวันออกไทยนะครับ ท่านดรยุทธภพนามสนิทนะครับ ประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งคุณภาพจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในงานแถลงข่าว การจัดงานวันสัตว์น้ำไทย สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สี่ในครั้งนี้นะครับ ในนามของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีนะครับ ก่อนจะพูดจะกล่าวอะไรต่อไปเนี่ยผมต้องพูดว่าต้องขอบคุณคณะผู้จัดงานสัตว์น้ำไทยนะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยทุกท่านนะครับสังเกตได้จากทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ย ก่อนจะกลับเนี่ยมีรอยยิ้มทุกคนนะครับ เหมือนได้เห็นแสงสว่างที่ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย ตันนะครับและกุ้งก้ามกราม สี่หมื่นหกพัน นะครับ สี่หมื่นหกพัน ตันนะครับ ได้รับเมื่อวานจากพี่เคนะครับ ผมไปดูแล้วสี่หัวข้อนี่ ตั้งใจพูดให้ตั้งใจให้อธิบดีกรมมาพูดนะครับ ผมก็เป็นแค่ประมงจังหวัดนะครับ ก็นะครับโอ้โห นะครับมูลค่ามหาศาลนะครับ สร้าง รายได้ให้กับประเทศไทยนะครับ ผลผลิตเนี่ยปลากระพงขาวยักษ์นะครับ แล้วก็มีแปลงใหญ่ปลานิลที่บ้านโพนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ แล้วก็มูลค่าจะเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งสี่ ร้อยละ สามจุดหนึ่งสี่ ต่อปีนะครับ โดยผลผลิตเนี่ย เฉลี่ยแล้วที่หลากหลาย การผสมผสานของสัตว์น้ำหลายชนิดนะครับ ดูของฉะเชิงเทราเป็นหลักนะครับ ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเรามี